สวัสดีค่ะ วันนี้สวนข้างบ้านเกษตรผสมผสานนะคะ วันนี้เราจะมาตัดผักกาดขาวให้กับ เพื่อนๆนะคะ ที่เขา pre-order ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ อันนี้เป็นแปลงสุดท้ายแล้ว วันนี้น่าจะหมดแล้วค่ะ แล้วก็ปีใหม่ผักกาดไม่น่าจะทันนะคะ ส่วนกะหล่ำดอกก็ไม่น่าจะทันเหมือนกัน ปีนี้ ช้ากว่าทุกปีนะคะนี่ กะหล่ำดอกก็น่าจะไปเดือนกุมภาเลยนะคะ วันนี้เราก็มาตัดผักกาดขาวกันค่ะ อันนี้ปลีแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย นี่นะคะ เราตัด ต้นนี้แล้วกัน นี่กรอบๆเลยนะคะ ชึบ นี่ ดูต้น อื่นนะคะ ต้นนี้น่าจะหัวละ เกือบโลนะคะ ต้นนี้ อันนี้เราก็ดึงอัน ที่ไม่สวยออกนะคะ นี่จะกรอบมากเช้า นี่เราดึงออก กรอบกรอบเลย นี่นะคะ ถ้าหนาวกว่านี้เขาจะปรีกว่านี้นะคะ นี่ สวยงาม บอกผักกาดขาวไม่ได้ปลูกได้แต่ ทางภาคเหนือเนาะ ภาคอีสานเราก็ปลูกได้ บางบ้านก็ปลูกได้ดีเลยนะคะ นี่ถือว่ายังไม่สวยมากนะคะ นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดผักให้กับเพื่อนๆกันดีกว่า นี่นะคะ เราก็จะเอาตะกร้ามาใส่ ตะกร้าน่ารักน่ารัก ของผ้าไหมเขา เลือกอีก บางส่วนเราตัดไปไว้แล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ก็มีสั่งเข้ามาเราก็เลย เดินมาตัดให้อีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ต้นนี้แล้วกัน อึ๊บ นี่นะคะ แล้วก็ดึง อันที่ไม่สวยออก กรอบมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาตัดแบบนี้ทุกเช้าของทุกวันนะคะ เราก็จะไปส่งผักทุกวันนี่ค่ะ วันนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนข้างบ้านเกษตรผสมผสานด้วยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ